Bitch, I wanna party like Chris Farley.
การสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับ Judge นิ้วรัวแล้วก็เกม Queen of Bounty หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ คลิปที่แล้วเนี่ยผมแม่งกด auto แล้วมันแบบได้ไง แบบใช้ดวง เอ ไอ ไงนะ วันนี้ก็จะมาลองใช้ดวง เอ ไอ อีกรอบหนึ่ง อ้ายขอให้มันได้ขอให้มันโดน แต่เราเล่นไม้สิบบาทนะ แบบว่าไล่ไล่ดวงไปก่อน ขอดูทรงก่อนว่า เออ เราใช้ เอ้ย มาครับสิบห้าบาท เราใช้ดวง เอ ไอ เนี่ยมันรอดไหมนะ แต่ดูทรง scatter เหมือนจะมาหลายรอบแล้วเนี่ยนะ แต่ก็ <laughs> รู้สึกว่า ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แต่เราเอาทุนจากคลิปที่แล้วมานะ มันเป็นเศษ เจ็ดพัน กว่าบาทอะเออ ผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ
Nice.
อืม เจ็ดพัน นี่เรียกว่าเศษอ๋อ <laughs> ใช่ไหม เจ็ดพัน นี่เรียกว่าเศษอ๋อ ก็อย่าไปครับ อย่าไปครับ อืม แอสไลน์สาธารเข้าเมาไปถึงทีเกตจ็อบไปครับ อืม ผมรู้สึกว่า ดวง เอ ไอ แม่งไม่ค่อยได้ได้ผลนะ ดวง เอ ไอ ไม่ค่อยได้ผลนะ เอ้ย หรือว่าได้วะ กูเพิ่มไม้แล้วกูกดเองดีกว่า เพิ่มไม้ดีกว่านะครับ แล้วก็อ่ะกดเองดีกว่าครับ ลองกดเองดีว่าจะดูว่าดวงเรากับดวง เอ ไอ อันไหนมันแบบว่าดีกว่ากันนะเออ ซึ่งผมรู้สึกว่า กูอะกดไม่เคยจะได้ดีเท่า เอ ไอ เลยวะ เอ้ย เออ หายไปแล้วร้อยสองร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะ มาครับ อือหือดวง เอ ไอ กูก็ กูว่า กู กูว่ากูมาเหมือนกัน กูว่ากูมาเหมือนกัน กูเพิ่มไม้เหมือนกันนะครับ เออ กูว่าดวงกูมากว่าว่ะ ดวงกูมากว่าว่ะ มือกูแบบทองคำกว่าว่ะ เออ จอร์จนิ้วรัวอ่ะเนาะ อืม อ้ายมาครับ อื้อหือ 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 นิ่งกึบ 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 อื้อหือ นิ่งกึบ ดวงกูอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะเนี่ย โคตรนิ่งเลยอะครับ ไอเวนเอ้ย มาครับตัว เอ ยาวไป แปดสิบไป ร้อยสิบไป แปดสิบสี่ไป อื้อหือ อื้อหือ หรือว่ากูต้องเล่นไม้เยอะจริงวะ อ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มไม้ดีกว่า เพิ่มอีกสักรอบหนึ่ง อ่ะ ห้าสิบ ถ้าไม่ได้อีกเราก็จะเพิ่มไปอีกนะ มีที่ไหน <laughs> ยิ่งแบบว่ายิ่งเสียยิ่งเพิ่ม อาจจะแบบว่าเป็นกลยุทธ์นะ ของไอ้จอร์จ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ อืม ซึ่งซึ่งจริงๆ แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ <laughs> กูมั่วเอาทุกดอก โอเค ก็คือแม่งนิ่งกึบจริงว่ะ นิ่งกึบมากเลยว่ะ เอ้ยมันนิ่งเกินไปหรือเปล่า มันนิ่งเกินไปหรือเปล่า มันนิ่งกึบเกินไปหรือเปล่า
Excellent.
อือหือ อือหือแต่นิ่งเท่าไหนทุนเราก็ยังแบบว่าไม่ได้หนีห่างหายไปไกลนะ หนีห่างหายไปไกลนะ ก็ยังแบบว่าอยู่แบบประมาณนี้ เพราะว่าเราเล่นไม้น้อยไง เพราะว่าเราเล่นไม้น้อยไง อืม อืม แต่เริ่มหายไปไกลแล้ว เริ่มหายไปไกลแล้วหรือเปล่า ก็ยังมาอยู่ ก็ยังมาอยู่ อ่ะ กูเพิ่มไม้ครับ เพิ่มไม้ร้อยละ อ่ะ มาดูดีกว่าว่าถ้าเพิ่มไม้ร้อยเนี่ย มันจะ หนีห่างทุนไปไกลหรือไม่ นะ หรือไม่ มาครับ เพิ่มยาวไปครับ เพิ่มยาวไปครับ ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยห้า โอ้ย ตอนแรกกะจะเพิ่มไม้นะ ตอนแรกกะจะเพิ่มไม้นะ เพิ่มเลยดีกว่ากัน ไม่ต้องตอนแรกหรือกะจะเพิ่มหรือยังไง นะ เพิ่มสองร้อยอะว่ะ เพิ่มสองร้อยแล้วว่ะ นะ ผมว่ามันต้องต้องมาแล้วแหละ เอ้ย scatter scatter ครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ scatter ก็มา โคตรเอาแล้วกูต้องเลือกอันไหนเนี่ย ไม่เคยได้ด้วยครับ เอาแบบกลางๆก่อนดีกว่าไหมเอาแบบกลางๆครับ หมุนสิบรอบ นะ หมุนฟรีสิบรอบ กับคูณยี่สิบแม่งกลางๆสุดแล้ว แค่ โอ้โห ขอให้ได้แบบว่า อ่ะ ยังไงเราก็ได้ทุนคืน confirm เลย เหลือเจ็ดรอบสุดท้ายเนี่ยมาครับทุนเรา นะ พร้อมกำไรอีกพันกว่าบาท หรือเปล่า เกือบพันอ่ะ เออ มาครับ ร้อยยี่สิบ กูกำไรหนึ่งพันแล้ว กำไรหนึ่งพันแล้ว โอเค โอเค ยังไง ยังไง เราจะได้ลุกออกจากโต๊ะไหม ได้ลุกออกจากวงไพ่นี้ไหมครับ มาดู ได้ลุกแล้วแหละ ได้แค่สองสามพันเราก็โอเคแล้วเนี่ย สี่พันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ได้มาเก้าพันได้ใช่ไหม เก้าพันได้ใช่ไหม เรามีเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า ทุนเราเอามาเจ็ดพันกว่าบาทนะ ตอนนี้หมื่นหก เหลืออีกสองรอบสุดท้ายด้วย ยังยังไม่ตัดสิน รอบสุดท้ายยังไง โอ้โห นิ่งกึบ นิ่งกึบเลยไอเวน ก็คือเราได้มากำไรมา เก้าพัน นะ ตีเสีย เก้าพัน เออ ก็ถือว่าได้ลุกออกจากวงไพ่นี้แล้วครับ ได้แล้วเลิกอ่ะ เออ เข้าใจอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จูบูจูบู